สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆ ร่วมโลกเบิดทุกท่านนะครับเด้อ มาแล้วครับ มาแล้ว พ่อใหญ่สายมาแล้วครับ มื้อนี้กะพ่อใหญ่สายกะอยู่กับฮั่วกับสวนเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเลือกตั้ง อบต. เรียบร้อย แล้วก็รอรับรอง รอทาง กกต. เพิ่นรับรองว่าอีกเดือนหนึ่งแล้วครับพี่น้อง วันที่ 28 พฤศจิกาผ่านมา เลือกตั้งเรียบร้อยทั่วประเทศนั่นแหละครับ วันที่ 28 ธันวาเพิ่นจะรับรองครับพี่น้อง พ่อใหญ่สายก็คือเก่า ก็เป็นพ่อใหญ่สายคือเก่าครับพี่น้อง อยู่นำฮั้วนำสวนนั่นแหละครับ มื้อนี้พ่อใหญ่สายพาชมสวนปาล์มเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ฝนก็ขาดช่วงแล้วพี่น้องเนาะ เป็นหน้าหนาว พ่อใหญ่สายพาพี่น้องมาชมสวนปาล์มเด้อพี่น้องเด้อ นั่นเด้อพี่น้อง ชมสวนปาล์มครับ ปาล์มพ่อใหญ่สาย ก็ยังมีอยู่ครับพี่น้อง ออกปลายๆ ยังน้อยๆ อยู่ ก็ดอกก็เริ่มออกหลายพี่น้อง พ่อใหญ่สายสิมาต่อน้ำครับพี่น้องเด้อ น้ำใส่สวนปาล์ม ท่อ PVC พ่อใหญ่สายวางไว้ทุกต้นครับพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นท่อใหญ่ครับพี่น้อง นี่ท่อใหญ่ครับ ท่อใหญ่ ท่อใหญ่ ต่อมาจากก้นสระครับพี่น้อง เพราะว่าน้ำนี่บ่ได้ดูด บ่ได้ใช้ระบบเครื่องครับ ระบบปล่อยลงมาเลยครับ เปิดวาล์วปล่อยลงมาเลยพี่น้อง ใส่ได้ทุกต้นครับนี่เด้อ พ่อใหญ่สายพาชม นี่ครับ ท่อ PVC น้อยนี่ครับ ลักษณะก็นี่ครับ นี่ท่อนี่ต่อไปได้ทุกต้นครับพี่น้อง พ่อใหญ่สายพาชมเด้อพี่น้องเด้อ สวนปาล์มวิถีชีวิตเกษตรกรเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อใหญ่สายพาชมสวนปาล์มก่อนนะครับพี่น้องนี่ ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องนี่ สวนปาล์ม ผู้ใด ช่วงนี้ก็ ผู้ใดพี่น้องผู้ใดอยากปลูกปาล์มปลูกเลยเด้อพี่น้องเด้อ มันก็ธรรมดาเนาะครับเนาะ อันพืชไร่พืชสวน หมากไม้หมากไหลครับพี่น้องเด้อ สวนปาล์มพ่อใหญ่สายยังเป็นหมากอยู่ครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่ก็ไปขายได้ มันหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ มันก็น้อยลง มันก็ลดลงแด่ครับพี่น้อง แต่ว่าราคาแพงครับพี่น้อง ราคาแพงนี่ครับ ไอ้ท่อมันแตก ท่อมันขาดพี่น้อง ที่ท่อมันแตก พ่อใหญ่สายตัดหญ้า ตัดหญ้าถืก ก็สิต่อน้ำใส่ครับพี่น้อง ต่อน้ำใส่ นั่นแหละครับพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีฮั้วมีสวน เป็นที่ลุ่ม ที่ลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ ที่ลุ่มที่เป็นน้ำซับ น้ำซับนะพี่น้อง นี่นะครับ หมากปาล์มพี่น้อง ก็ยังมีอยู่ครับพี่น้อง ต้นปาล์มนะครับ สวนพ่อใหญ่สาย เดี๋ยวป่าตัดหญ้าก็ 2 เดือน 3 เดือนตัดเทื่อนึงครับพี่น้อง มันก็ฮกขึ้นอีกแล้วครับพี่น้องเด้ ก็สิได้ตัดคือเก่าแล้วครับพี่น้องเด้ นี่ครับ นี่ นี่ครับ หมากปาล์มก็ยังอยู่ครับพี่น้อง ซุมออกดอกก็ออกดอกครับพี่น้องเด้ ออกดอก ออกดอกผู้ดอก ดอกแม่ก็มีปนกันครับพี่น้อง ครับ สวนปาล์ม นี่ครับพี่น้อง นี่เด้ ดอกมันกำลังออกดอกครับ ออกช่อครับพี่น้อง นี่ นี่ครับนี่ ช่อซ้อนขึ้นมาครับพี่น้อง นี่ช่อดอกครับ ช่อดอกครับพี่น้อง นี่ดอกครับพี่น้องนะ ออกนี่เด้ครับนี่พี่น้อง กำลังออกดอกครับนี่ นี่ เอาละครับ อยากปลูกปลูกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เป็นที่น้ำซับน้ำซ้ำที่มันเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาบ่ได้ก็อย่าปล่อยถิ่มเปล่าประโยชน์ครับพี่น้อง เอาแมคโครมายกร่องเลยครับพี่น้อง ยกร่องคือพ่อใหญ่สายเฮ็ดเป็นคูครับพี่น้อง เห็นเด้ เป็นคู เป็นคู ปลูกครับพี่น้อง ปลูกก็บ่มีพิธีรีตองดอก พ่อใหญ่สายก้นปลูกเลยครับพี่น้อง บ่ได้อันพิถีพิถองผาฐานอย่างมากมายดอกครับพี่น้อง ก้นหลุมพอลงหลุมเต็มเบ้ามันแล้วครับพี่น้อง ประมาณจัก 40 เซน 50 เซนนะครับพี่น้อง ประมาณพอหลุมเบ้าหลุมมันต้นกล้าเบี้ยแล้วครับพี่น้อง ไปก็ลงปลูกเลยครับพี่น้อง ปลูกห่างครับ 8 คูณ 8 9 คูณ 9 9 คูณ 8 แฮ่งดีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ มันจะค่อยเป็นหมากครับพี่น้อง คันปลูกถี่มันบ่เป็นหมากครับพี่น้อง มันจะเป็นพันธุ์ดูไบครับพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่สายระบบน้ำก็ต่อใส่ทุกต้นครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ อันนี้ท่อเฮาท่อ PVC บ่มีก็เฮาก็เอาท่อ PE ครับพี่น้อง ท่อ PE น้อยนะครับ แล้วก็เจาะฮู ก็ปล่อยน้ำใส่เป็นคืนครับ เป็นมื้อเป็นคืนเลยครับพี่น้อง ของพ่อใหญ่สายใส่ทุกต้นครับพี่น้อง เด้ ท่อ PE ท่อ PVC คันมีท่อใหญ่ก็แฮ่งดีครับพี่น้อง ใส่ทุกต้นแฮ่งดีครับนี่ ใส่ทุกต้นครับพี่น้องเด้ ใส่ระบบน้ำให้ถึงครับพี่น้อง คันปลูกที่สูง คันบ่มีน้ำ น้ำบ่ถึง คันก็อาจจะบ่เป็นหมากเด้อพี่น้องเด้อ เป็นก็บ่คุ้มบ่สมครับพี่น้อง บ่สมบ่เป็นหลายครับ มันแห้งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ท่อ นี่พ่อใหญ่สายครับพี่น้อง นี่อยู่กับฮั่วกับสวนนี่นะครับ ท่อใส่ทุกต้นครับพี่น้องเด้ ต้นปาล์มก็เจาะฮูครับ เฮาเอาเหล็กแหลมเจาะฮู แล้วก็ปล่อยลงเลยครับพี่น้อง ราคาพ่อใหญ่สายไปขายมื้อวานมื้อก่อนนี่ก็ 8 บาท 90 เด้อพี่น้องเด้อ ราคาถือว่าใช้ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันแพงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าราคาเดี๋ยวพ่อใหญ่สายก็จะซ่อมน้ำครับ น้ำมันแตกครับพี่น้อง ท่อแตก เดี๋ยวพ่อใหญ่สายก็สิเอาซ่อมครับ อันนี้ก็หลุดครับพี่น้อง นี่วาล์วหลุดครับ ลาวาล์วหลุด จะใส่กาวให้พี่น้อง ใส่กาวไหม ใส่กาววาล์วน้อย ท่อนี้บ่ใส่ครับ หรือใส่ก็ได้ครับพี่น้อง ใส่ไว้กันมันนั่นเนาะ ท่อนี่เอาสูบใส่เลยพี่น้อง สูบใส่เลย เพราะว่า นี่สูบใส่มันหลุดครับพี่น้อง มันหลุด มันหลุด ท่อหลุด ท่อหลุด ซ่อมน้ำใส่ต้นปาล์มเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละวิถีชีวิตครับพี่น้อง ชีวิตพ่อใหญ่สายก็ซี้ละครับ เกษตรกรเด้อ งานหลักก็คือเฮ็ดฮั่วเฮ็ดสวนนี่แหละครับพี่น้อง งานหลักพ่อใหญ่สาย นี่แหละครับ วิถีชีวิตพี่น้องผู้อยู่ทางไกลผู้บ่เคยเห็นก็คือสิมีเนาะพี่น้องเนาะ อันเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจพ่อใหญ่สายนะครับ กดบักกะลิ่งให้พ่อใหญ่สายแน่ เพื่อนๆใหม่ที่เข้ามาหาพ่อใหญ่สาย มายามพ่อใหญ่สาย มาเยี่ยมพ่อใหญ่สายเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับชีวิตเกษตรกรบ้านๆครับผม นี่นะครับพี่น้องนี่เด้ ซ่อมครับพี่น้อง ตัดเลย เครื่องตัดหญ้าเลยพี่น้อง ตัดอะเด้ เครื่องตัดหญ้าตัดอะพี่น้อง เห็นน้ำเบิ่งพุ่นพี่น้องเด้ เครื่องตัดหญ้าตัด มันพังแหละ แตกสะเลยแหละพี่น้อง เฮ็ดปลูกปาล์มต้องมีระบบน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันถึง ให้มันถึงโลด น้ำให้มันถึก คันบ่มีน้ำบ่ได้เด้อพี่น้อง น้ำบ่มีก็บ่เป็นหมากครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเด้อ น้ำ น้ำครับพี่น้อง ต่อน้ำนี่บ่ได้ใช้เครื่องพี่น้อง บ่ได้ใช้เครื่องยนต์เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันก้นสระ ก้นสระ พ่อใหญ่สายเอาระบบท่อวางไว้ทางล่างครับพี่น้อง บัดนี้ปล่อยน้ำมาครับพี่น้อง ยามเฮาบ่ต้องการเฮาก็ปิดครับพี่น้อง ปิดวาล์วอยู่เทิงครับพี่น้อง อันนี้นี่ปล่อยมาตลอด ใส่ต้นไม้ต้นปาล์มเฮาครับพี่น้องเด้อ ระบบน้ำปาล์มนี่ น้ำนี่ถืกทุกต้นครับพี่น้องเด้อ อันนี้แหละครับชีวิตพ่อใหญ่สายเกษตรกรครับพี่น้อง ระบบสูบใส่เลยพี่น้องนี่ สูบใส่เลย สูบใส่ มันแตกก็เฮาก็ซ่อมแล้วพี่น้องเนาะ ธรรมดาแล้วมัน เนี่ย อยู่นะพี่น้องเด้ ต่อท่อครับพี่น้อง ต่อท่อไป นี่ครับพี่น้อง พ่อใหญ่สายต่อท่อ ต่อแล้วบัดนี้ข้อต่อตรงบ่มีพี่น้อง ก็เลยมาตัด นี่พี่น้อง ข้อต่อตรงบ่มี พ่อใหญ่สายก็เลยตัดอันนี้ที่มาเผาไฟพี่น้องนี่ เผาไฟแล้วก็เฮ็ดข้อต่อตรงเสียบกันพี่น้อง มันบ่มีพี่น้อง มันเบิด ซื้อมาบ่พอครับพี่น้อง ต่อตรงซื้อมาสองตัวหนึ่งพี่น้องเด้ พ่อใหญ่สายสิมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มาขดท่อพี่น้อง ขด มาเผาท่อครับ เผาท่อพี่น้อง เอามาสวนยาง เผาใบไม้ครับพี่น้อง พอได้ให้มันนั่นเผาไฟพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ เผาไฟพี่น้องเด้อ เผาไฟครับพี่น้อง เผาจักหน่อย พอให้มันนั่นอ่อน แล้วก็เอานี่สุบใส่พี่น้อง นี่สุบใส่กัน ฮ้อน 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 พี่น้อง ฮ้อน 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 พี่น้องเด้ เด้ เด้ ทุบพี่น้องเด้ ง่ายๆ พี่น้อง เฮาเฮ็ดข้อต่อตรงพี่น้องเด้ เฮ็ดต่อข้อต่อตรงพี่น้อง นะครับพี่น้อง นี่ครับ เอาทุบลงตอนฮ้อนๆ นะพี่น้อง อ่อนๆ นะพี่น้องเด้อนี่ ฮ้อนๆ แล้วก็ทุบลง พอได้ให้มันไปสุบใส่เนาะพี่น้องเนาะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้า เฮาอยู่ไกลตลาดพี่น้อง มันบ่ได้ไกลร้านเจ๊กครับพี่น้อง ไกลร้านก่อสร้างเขา นี่พี่น้องเด้ อันนี้ใส่เผาอุ่นอีกจักหน่อยก่อน ให้มันอ่อนอีกจักหน่อย พี่น้องเผาให้มันอ่อน มันอ่อน เฮาก็สุบง่ายพี่น้องเด้ สุบง่ายพี่น้อง สุบแล้วเฮาก็ใส่ได้พี่น้องเด้ ครับพี่น้อง พี่น้องเด้ เด้ครับ เด้ ได้ละพี่น้องเด้ ได้ละครับ เฮาก็ค่อยแงะๆ จักหน่อยครับพี่น้อง แงะๆ แงะๆ จักหน่อยครับพี่น้อง ให้มันเด้ ให้มัน ให้พี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อ ตัวอย่างพี่น้อง ตัวอย่างคือกันแล้วครับพี่น้อง ก็คงจะบ่ ก็พี่น้องก็อาจจะเคยเฮ็ดเด้อพี่น้องเนาะ เด้อ อันนี้ก็จุ่มน้ำใส่พี่น้อง จุ่มน้ำใส่ อันนี้ก็เอาน้ำใส่พี่น้อง มันค่อยแข็งตัวไวนี่เด้ แข็งตัว นี่ครับพี่น้อง นี่ก็ได้ครับพี่น้องเด้ นี่พี่น้องเด้ นี่ครับ เด้ พี่น้องได้แล้ว ได้แล้ว สำหรับพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่สายก็จะไปต่อน้ำบัดนี้ ต่อน้ำต่อ นี่พี่น้อง หลังจากพ่อใหญ่สายไปเผาอันนี้มาแล้วพี่น้อง เฮ็ดเป็นอันข้าวนี่พี่น้อง มาข้าวนี่บ่ได้นี่ ต้องได้ไปเผาไฟพี่น้องนี่ เผาไฟมาสุบใส่นี่พี่น้องนี่ สุบใส่พี่น้อง สุบใส่เด้อพี่น้อง อันนี้มันพอนี่กะ เฮาก็ยกใส่พี่น้องเนาะจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวยกใส่จักหน่อย ดันไป แน่พี่น้อง ถือว่าแล้วพี่น้อง เสร็จพี่น้องนี่ บัดนี้ แล้วแล้ว ต่อพี่น้อง มาแล้วบัดนี้น้ำพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับ มาแล้ว นี่ครับพี่น้องเด้ น้ำมาต่อมาจากก้นสระพี่น้อง อันนี้ระบบมันกะคอยใส่ทุกต้นพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ลักษณะนี้ครับพี่น้อง นี่มันหลุดพี่น้อง หลุด หลุดนี่เฮาก็ใส่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่นี่ ใส่พี่น้อง มันบ่อยู่ก็เฮาก็เอากาวมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่กาวพี่น้องเด้อ กาว พ่อใหญ่สายก็เตรียมมาพร้อมเลยเด้อ เสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ย บัดนี้พ่อใหญ่สายก็สิปล่อยไล่ปล่อยใส่นำต้นปาล์มทุกต้นครับพี่น้องเด้อ ลักษณะ ครับ พ่อใหญ่สายก็บ่มีหยังดอก นำฮั้วนำสวนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีดินมีดอน อยากปลูกปาล์มก็ปลูกโลดเด้อพี่น้องเด้อ ได้หมากปาล์มพ่อใหญ่สายก็ได้พี่น้อง นี่ก็เป็นหมากอยู่ตลอดครับพี่น้อง ตลอดปีเลยครับพี่น้อง ได้ขายตลอดปีครับ ปลูกบักพร้าวแซมครับพี่น้อง ได้พร้าว มะพร้าว มะพร้าวใหญ่ครับพี่น้อง มะพร้าวไฟครับพี่น้อง ป่ากะฮกแล้วพี่น้องเด้ ปลูกบักพร้าวแซมครับพี่น้อง แซมป่าปาล์มครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าก็จะได้ตัดหญ้าแล้วพี่น้องเด้อ บ่หยังดอก พ่อใหญ่สายก็อยู่นำฮั้วนำสวนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้ว วิถีชีวิตเกษตรกรบ้านๆ อยู่นำฮั้วนำสวน เห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมบักกระดิ่งบักกะโลงพ่อใหญ่สายด้วยนะครับ หาชมบรรยากาศสวนปาล์มซื่อดอกครับพี่น้อง ต่อน้ำใส่ต้นปาล์มครับพี่น้องเด้อ ท่อพ่อใหญ่สายวางไว้เป็นแนวครับพี่น้อง บ้านเฮามัน อีสานเฮามัน ปาล์มอีสาน ปาล์มมันแล้งเนาะครับเนาะ บ้านเฮาบ่คือปากใต้ บ่คือดินภาคใต้เพิ่น ภาคใต้เพิ่นฝน 8 แดด 4 ครับพี่น้อง บ้านเฮาฝน 4 แดด 8 เด้อพี่น้องเด้อ ต้องให้ความสำคัญกับมันพี่น้อง ปาล์มมันก็อยากน้ำ ถึงยามหน้าแล้งหน้าหนาวแล้วมันต้องอย่าให้ขาดน้ำพี่น้อง เพิ่นว่า นั่นล่ะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ หวัดดีครับผม